แล้วเหมือนกันครับ จบปูนเลยเจรจาตั้ง และเป็นไงครับอยู่ร่วมกัน พม่าเป็นไงครับพม่าก็ตายกันไม่รู้ซูจีเดินทางรอบโลกรอบเดียวทุกอย่างจบแล้วครับวันนี้ประชาธิปไตยเจรจา จบแล้วฮะ
วันนี้จริงๆตั้งใจจะให้ตั้งชื่อว่า โอกาสและสิ่งท้าทาย เชื่อว่าอดีตเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้นะฮะ คือในสมัยนั้นผมก็ไม่ได้เกิดนะหลายคนก็ไม่ได้เกิดอยู่ในเหตุการณ์นั้น แต่อนาคตเราเลือกได้ เราเปลี่ยนได้
Adalah salah satu gerak daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mari pakat fikir.
มีสิ่งที่สำคัญที่ท่าน สะท้อนนะครับนั่นก็คือประเด็นแรกเลยทีเดียวเนี่ยท่านบอกให้พวกเรานั้นต้องกล้าพูดนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งเพื่อที่จะนำเสนอเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาหรือกำหนดเป็นแนวทาง
คนก็จะมาบอกว่า เอ๊ะผมไปเข้าข้างคนโน้นมากคนนี้มากคือวันนี้ผมจะพยายาม เพราะว่า ผมอาจจะมีประวัติมาอย่างไรก็ตามแต่วันนี้ผมมีบทบาท ที่ต้องเป็นศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะทุกคนอยู่ในพื้นที่เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยต้องให้ความเสมอภาค
ยังไงแต่ว่าโอเคไอ้เรื่องทดสอบนั้นแน่นอนอยู่แล้วเราหนีไม่พ้น แต่ว่าไอ้เรื่องที่ถูกหลอก คือว่าใน